สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นจ้าพ่วงคันนี้จะเป็นรุ่นดั้มมือเพลากระบะจ้าขนาดจะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้ายาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งใส่รางน้ำหนาซี่เป็นโตคัสซี่ค่ะคันนี้จะเป็นรุ่นบรรทุกบ่เกินสามตันห้าจ้าคันนี้ด้านนอกจะเป็นสีฟ้านะคะด้านในจะเป็นสีเขียว จะสามารถเปิดด้านข้างได้คือกันค่ะราวด้านบนก็ถอดออกได้จ้าถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถโทรจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งจ้าคันนี้จะเป็นกระทะไม้ขอบสิบห้านะคะเป็นยางเปอร์เซ็นต์จ้าเดี๋ยวจะให้ช่างบอยรีวิวด้านข้างให้เบิ่งนะคะรุ่นดั้มมือจะมีไม้ค้ำดั้มแบบนี้ไปให้ทุกคันนะคะกันป้องกันดั้มมันงับลงมาจ้าช่วงคอลากนี่ค่ะกระชับดามให้แข็งแรงแน่นอนจ้ะมีกล่องเครื่องมือติดไปให้ทุกคันจ้ะมีหมวกมีบันได ด้านบนนี่ก็สามารถนั่งได้วางของได้จ้ะด้านข้างก็เปิดได้จ้าฝาท้ายก็เปิดได้ ตรงราวด้านบนน่ะช่างบอยจะเฮ็ดน็อตไว้ท่าเด้อค่ะลูกค้าจะใช้ประแจขันป้องกันราวมันหล่นหายกับแบบกันเสียงดังน่ะจ้ะมันจะได้แน่นขึ้นนี่ค่ะ เปิดด้านข้างได้ใช้งานง่ายแน่นอนจ้ะนี่ค่ะราวด้านบนก็ถอดออกได้ตามคลิปที่ช่างบอยรีวิวให้เบิ่งจ้าสีลูกค้าก็สามารถเลือกเองได้จ้ามีหลายสี
สองเมตรแปดสิบ
คันนี้จะกว้างเมตรเจ็ดสิบยาวสองเมตรแปดสิบสูงที่เมตรหนึ่งค่ะ รุ่นบรรทุกได้สามตันบ่เกินสามตันห้าจ้ะหนึ่งสองสาม